กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้เนาะค่ะ กับลาวพัฒนาชุดเด่นบนเนาะค่ะ เอฟซีพี่น้องผู้เข้ามารับชม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ มากดไลค์กดแชร์ เปิดการมองเห็นซอยแอดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเด่นบนสามชุดเนาะค่ะ ชุดละสามสูตรกันนะ คักๆ กันนะพี่น้อง ให้มันมันๆ กันนะ แล้วก็แอดจะลงหลักสิบหลักหน่วยบนไปเลยเนาะค่ะ อากาศฮ้อนขนาดพี่น้อง ฮ้อนแฮงพร้อม สำหรับคลิปนี้จะมีวิธีทำให้ทุกสูตรเนาะค่ะ เบิ่งคลิปให้จบเด้อพี่น้องนะคะ เบิ่งคำเตือนก่อน คำเตือน ทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทเนาะค่ะ สระอุเสียไปไสแล้วพี่น้องเนาะค่ะ เดี๋ยวใส่สระอุก่อน ทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้อง ค่ะ ไปเบิ่งชุดแรกนะคะ ชุดแรกสามสูตร ระยะสั้นเท่านี้เด้อพี่น้องนะคะ ระยะสั้นเท่านี้ เห็นมันเดินก็อยากเอามาลงนะคะ เดินซ้ำนี่บ่ได้หลายมื้อเลยเนาะค่ะพี่น้อง เดินแค่นี้ มีเข้ามีหลุดพี่น้องเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด ปล่อยน้องไว้หั้นก่อนเด้อ ทั้งหลานหน่อยพี่น้อง ค่ะ งวดแรกเนาะค่ะ งวดแรก 8994 นะคะ ไปบวกกันเบิ่งว่าบวกแบบใดนะคะ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยบนนะคะ ตั้งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะคะ ตั้งแล้วก็บวกหนึ่งคงที่ บวกเลยค่ะ 8 บวก 4 ได้ 12 2 บวกเพิ่มอีก 1 ได้ 3 ผลออกอยู่ที่ 39 เข้าอยู่ที่เลข 3 เนาะค่ะ อากาศร้อนขนาดเลยพี่น้อง เอาเด่นบนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ งวดต่อมานะคะ หลักสิบล่างบวกหลักหน่วยบน 2 บวก 9 ได้ 11 ตั้ง 1 1 บวก 1 คงที่ได้ 2 ผลออกอยู่ที่ 11 เนาะค่ะ บน เข้าเบิ้ลเลย เนาะค่ะ เข้าเป็นงวดที่สองนะคะ งวดมืออื่นเนาะค่ะ หลัก 10ล่างคือ 0หลักหน่วยบนคือ 1บวกกันได้ 1ตั้ง 1บวกคงที่ 1ได้ 2เอาพี่น้อง ได้ 1กับ 2ไปดูสูตรที่2เนาะค่ะ สูตรที่2ของชุดนี้ สิชนบ่นะคะ หลัก 10บวกหลักหน่วยล่างได้เท่าใดบวก5บวก1 8บวก9ได้17 7บวก5ได้12 2บวก1ได้3นะคะผลเข่าที่3 9นะคะงวดต่อมาเนาะค่ะ หลัก 10บวกหลักหน่วยล่าง2บวก4ได้6 6บวก5ได้11บวก1คงที่ได้2ผลออกอยู่ที่11พี่น้องงวดนี้หลัก 10หลักหน่วยล่างบวกกัน0บวก4ได้4 4บวก5ได้9 9บวก1ได้10คือ0เนาะค่ะ ถูก2งวดติด ระยะสั้นเท่านี้เด้อค่ะพี่น้องตอนนี้ยังบ่ทันได้ชนเนาะค่ะ มือนั้นชนกันอยู่ที่เลข1นะคะถัดขึ้นไปชนกันอยู่ที่เลข3มือนี้บ่ชนบัดนี้พี่น้อง ไปเบิ่งสูตรนี้เบิ่งค่ะ9บวกกัน3ครั้ง9 3 27 7บวก2เท่ากับเลข9เข่าอยู่ที่3 9เนาะค่ะบวกอีก3 3เป็น9 9บวก2ได้11ก็คือเลข1เข่าอยู่ที่11เนาะค่ะสูตรตัวเดียวบนนะคะงวดถัดมาเนาะค่ะหลัก 10บนบวกกัน3ครั้งคือยังมูนี่ลงมาละค่ะ1บวกกัน3ครั้งก็ได้3 3บวก2ได้เลข5บนเนาะค่ะบ่ชนกันจักอันเลยบ่ค่ะพี่น้องบ่ชนกันจักอันเลย ไปแนวใดเนาะบัดนี้เนาะค่ะบ่ชนกันจักอันเลยเอาพี่น้องแคปเอาสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเอาเทียบชนให้มันจะมีอีก2ชุดเนาะค่ะ มันจะมีอีก2ชุดว่าจะมีชนที่ตัวไหนที่เด่นบนเนาะค่ะ ไปดูชุดที่2ค่ะ ชุดที่2ที่เด่นบนเนาะค่ะ บวกกันเบิดอย่างละ1แต้มนะคะ10หน่วยบน10หน่วยล่าง นะคะ8บวก9ได้17 7บวก9ได้6 6บวก4ได้10คือ0 0บวก3ได้3ผลออกที่39มาอยู่ค่ะพี่น้องเด่นตัวเดียว ต่อมาเนาะค่ะบวกกันอีกหมดเลยนะคะ2บวก4ได้6 6บวก3ได้9 9บวก9ได้18 8บวก3คงที่ได้11เขาอยู่ที่เลข1อีกนะคะ1 1ถูก เดินซ้ำนี่ได้นี่พี่น้องว่าท่านได้เดินไกล นะคะบวกกันเบิดอีก0บวก4ได้4 4บวก1ได้5 5บวก1ได้6 6บวก3ได้9สิมาบ่นะคะ สูตร นี้สูตรที่1มีวิธีทำให้พร้อมหมดเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งสูตรที่2เนาะค่ะสูตรที่2บวกกันเอาหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลัก10บนได้เท่าไรบวกตั้งแล้วก็บวก2เนาะค่ะ9 2 18 8บวก9ได้17ตั้ง7 7บวก2ได้9ผลออกที่39งวดต่อมา4 2 8 8บวก3ได้11บวก2ได้3ผลออกที่11ค่ะ ห่อนปวดหัวคือหัวสิแตกนี่พี่น้อง ห่อนย่างแห้งเลยเนาะค่ะ งวดจะถึงนี่นะคะ4บวกกัน2ครั้ง4 2 8 8บวก1ได้9ตั้ง9 9บวก2ได้11นะคะ9บวก2ได้11ชนกันที่เลขเก่าแล้วสำหรับ ชุดนี้นะคะไปเบิ่งชุดที่3ของสูตรที่3ของชุดนี้นะคะ หลัก10ล่างบวกกัน2ครั้งได้เท่าไหร่บวก7 8 2 16 6บวก7ได้13ค่ะ เข้าที่39 2 2เป็น4 4บวก7ได้11เข้าที่1 1นะคะ หลัก10ล่างคือ0บวกกัน2ครั้งก็ได้0 0บวก7ได้7พี่น้องเอาค่ะ ที่นี่นะคะ3สูตรนี่ ชนกันบ่ เด่นบนเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะยกกล่องสูงให้พี่น้อง แคปเอาเนาะค่ะแคปเอาเด้อค่ะ เหลี่ยมตาบ่อยู่นอก สูตรนั่นชนกันอยู่ที่เลขเก้าพี่น้องจะมาบ่ชนบ่มาก็มีเด้อค่ะ ชนบ่มาก็มีนะคะ เอาชุดเด่นบนชนกันที่เลข9เดี๋ยวไปเบิ่งสูตรที่ ชุดที่3เนาะค่ะว่าจะมีชนบ่นะคะ อัดคลิปอยู่เด้อนะคะ ไปเบิ่งสูตรนี้เนาะค่ะ สูตรนี้นะคะว่าจะชนกันบ่ หลัก10บนบวกกัน2ครั้ง9 2 18นะคะ4 4 16นะคะ6บวก8ได้14 4บวก9ได้ ลงท้ายด้วยเลข3ผลออกที่39เด่นตัวเดียวบน ถัดมาเนาะค่ะ3บวกกัน2ครั้ง3 2เป็น6ตั้งไว้นะคะ ตั้งไว้6 9 4 3 16ถือว่าค่ะ9 2 18 8 2 16แมนค่ะลงท้ายด้วยเลข6 6บวก6ได้12 2บวก9คงที่ได้11ล่ำผิดกับเย็ดดากันเด้อพี่น้อง จบตะโดนเนาะค่ะจบป.6 1พี่น้องเอ้ย เนาะค่ะสู่ไป บ่มีผู้ใดเก่งมาแต่ในท้องจะคนมาฝึกเอาทั้งนอกหมดเนาะค่ะ งวดที่จะถึงนี่ หลัก10บนบวกกัน2ครั้งหลักหน่วย4ครั้งบวกเลยค่ะ1บวก1ได้2 1บวก4ก็ได้4 4บวก2ได้6 6บวก9ได้15มันมีชนล่ะค่ะชนกับคลิปแรกนะคะ ไปเบิ่ง สูตรที่2กุกลุก นะคะ หลัก10ล่างบวกหลักหน่วยบน8 2 16นะคะ8 2 16ยก6มา4 2 8 8บวก6ได้14 4บวก9ได้13เด่นตัวเดียวได้เลข3ผลออกที่39นะคะ หมวดต่อมาเนาะค่ะหลัก10ล่างคือ2 2บวกกัน2ครั้ง2 2เป็น4ยก4มา9 2 18 8บวก4ได้12 2บวก9ได้11ก็คือเลข1นะคะ ผลออกที่ตัวใดค่ะ ผลออกที่11เด่นตัวเดียวเข่าที่เลข1เนาะค่ะ งวดที่จะถึงนี่นะคะหลัก10ล่างคือ0บวกกัน2ครั้งก็ได้0หลักหน่วยบนคือ1บวกกัน2ครั้งก็ได้2 2บวก9ได้11พี่น้องได้1อีก เด่นตัวเดียวสิมาบ่ ค่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เนาะค่ะว่าชนที่ตัวใดนะคะ สูตรที่3ของชุดที่3นะคะ หลัก10บนก็คือ8 8บวกกัน1ครั้งได้8ยับไปหา9 9 3 27 7บวก8ได้15พี่น้อง ได้15ตั้งหาไว้4บวกกัน2ครั้ง4 2 8 8บวก5ได้13 8บวก5ได้13 3บวก2คงที่ได้เลข5ผลออกอยู่ที่39เนาะค่ะเข้าที่เลข3งวดต่อมาเนาะค่ะหลัก10ล่างคือ2หลัก10บนคือ3หลักหน่วยบนก็คือ9บวกกันตามนี้2บวกกัน1ครั้งก็ได้2ยกมา3 3เป็น9 9บวก2ได้11ก็คือ1 9บวกกัน2ครั้ง9 2 18 8บวก1ก็ได้9 9บวก2คงที่ได้11ผลออกที่11เข้าที่เลข1นะคะงวดที่จะถึงนี่นะคะหลัก10ล่างคือ0หลัก10บนคือ1หลักหน่วยบนคือ1บวกกันตามนี่0บวกกัน1ครั้งก็ได้0 1บวกกัน3ครั้งก็ได้3 1บวกกัน2ครั้งได้2 2บวก3ได้5ตั้ง5 5บวก2ได้7นะคะ5บวก2ได้7ที่นี่เนาะค่ะชุดนี้ชนกันที่เลข5งวดที่แล้วนะคะชนกันที่เลข3ออก39ว่าเป็นงวดที่แล้วงวดที่ขึ้นไปอีกงวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลข1ออก11งวดนี้ชนกันอยู่ที่เลข5ที่ลาวพัฒนาสูตรนี้ชนน้ำเขาอยู่ที่งวดที่แล้วชน1 3ตัวเนาะค่ะสูตรมันมีหลายมันเอาออกมาพอถือสูตรที่มันเดินพี่น้องเนาะค่ะงวดนี้57 51นะคะ57 51ที่นี่นะคะที่นี่แอดจะเอาอีกชุดหนึ่งนะคะที่ชนบนนะคะสูตรนี้ชนเก่าบัดนี้นะคะสูตรนี้ชนเลขเก่าสองสูตรนี้งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลขหนึ่งมันบ่ไปน้ำกันเบิร์ดสตี้บัดนี้พี่น้องเนาะค่ะสูตรนี้ชนที่เลข9นะคะพี่น้องแคปเอาสูตรว่าสั่นสูตรทั้งๆชนหาสองสูตรสูตรนี้ชนเก่านะคะชน5 2สูตรแล้วก็9เนาะค่ะเด่นบนเด่นนี่พี่น้องเนาะค่ะสูตรนี้มีหาอยู่สูตรหนึ่งมีเก่าอยู่สูตรหนึ่งนะคะเป็นอันว่า5 3สูตร9 3สูตรเนาะค่ะ สับสนบ่พี่น้อง เดี๋ยวแอดจะคัดใส่สูตรเด่นตัวเดียวนะคะ สูตรเด่นตัวเดียวได้ที่เลข 9 เลข 5 2 สูตรที่เด่นตัวเดียว เดี๋ยวแอดจะทายลงหน้าเฟซให้นำอยู่ เป็นอันว่า 597 เด้อพี่น้องเด่นบน สำหรับชุดนี้นะคะ ทอกันเลยนะคะ 597 จะมีให้เห็นไหม เด่นตัวเดียวชนได้เลข 5 นะ สองสูตร สองตัวมาหนึ่งตัวอีกหนึ่งสูตรนะคะ เดี๋ยวแอดจะทายลงหน้าเฟซให้นำเด้อพี่น้องทางเฟซบุ๊กเนาะค่ะ ชนเลข 9 นะคะ 957 ต้องมีให้เห็นบ่ค่ะ ที่บน เอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ พี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ อันนี้ชนกันที่เลข 1 งวดที่แล้วมา พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ